สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีนะครับ การสูบน้ำโดยไม่ใช้เครื่องสูบน้ำนะครับ โดยการใช้ท่อนะครับ เรียกว่าหลักการกาลักน้ำนะครับ เห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ โดยใช้ท่อนะครับ ท่อสูบน้ำเรานี่นะครับ อันดับแรกเราก็เตรียมท่อกันนะครับ โดยเอาท่อลงน้ำนะครับ เราจะทำการกรอกน้ำนะครับ เติมน้ำให้มันเต็ม พอเติมน้ำให้เต็มนะครับ เอาให้เต็มจริงๆนะครับ ถ้าไม่เต็มน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ น้ำต้องเต็มนะครับ เต็มท่อนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังกรอกน้ำอยู่นะครับ อัดน้ำเข้าไปนะครับ เอาให้จมเลยนะครับ อัดให้แน่นให้เต็มนะครับ หลังจากนั้นเราก็พอมันเต็มแล้วนะครับ เราก็ใช้มือปิดอุดไว้นะครับ ปิดฝา ปิดปากท่อนะครับ แล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะครับ น้ำก็จะไหลนะครับ รอบนี้ไม่ไหลนะครับ น่าจะรั่วนะ ท่อน่าจะรั่ว ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่นะฮะ เอาใหม่ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ ผมก็ทำประมาณหนึ่งรอบสองรอบนะครับ ก็เติมใหม่นะครับ เติมใหม่ หลังจากที่เติมน้ำแล้วนะครับ เรามาดูตอนที่มันได้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ตอนที่มันได้นะครับ เราเมื่อกี้มันท่อมันใหญ่ไปนะครับ อันนี้เป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตอนมันได้นะครับ ไม่มีเครื่องนะครับ ไม่มีเครื่องนะครับ ไม่มีซับเมอร์อะไรทั้งนั้นนะครับ มาดูน้ำไหลแรงขนาดไหนนะครับ แรงเหมือนเครื่องสูบน้ำจริงๆนะครับ ดูดิครับ อย่างแรงนะครับ ไหลจริงครับ ไม่หลอก ลองไปทำดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำประมาณ 2-3 รอบนะครับ ถึงได้ ต้องกรอกน้ำเต็มจริงๆ แล้วก็ปิดรูให้แน่นจริงๆนะครับ ก่อนจะเปิดออกนะครับ ไม้ที่เห็นอยู่ก็เป็นดันหัวของอีกฝั่งไว้นะครับ ไม่ให้มันลอยนะครับ น้ำก็จะไหลๆตลอดนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ